วันนี้เรามาดู Tostem giesta ครับ WG 430นะครับ มือจับ WG 430 สี teak ครับ สี teak นะครับ อันนี้สี teak มี texture นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น digital door lock นะครับ นี่ครับ digital door lock นะครับ ของ Tostem นะครับดูสีอันนี้มี เป็น door guard นะครับ ได้ door closer ด้วยนะครับ นี่ครับ มาติดตายก็เป็น ETIS นะครับ นี่ครับ นี่ เรียบร้อยครับ สวยๆ งามๆ ติดตั้งโดย พีที อลูมีเนียมสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงครับ อันนี้เป็นกระจก insulate ด้วยนะครับ นะครับ ครับ ให้ดูกันไปเลย สวยๆครับ โอเคครับ